เรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่รัฐบาลอยากจะจ่ายส่งตรงถึงมือประชาชนให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ก็เลยกำลังคิดว่าแอปทางรัฐนี่แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะพัฒนาเป็นซูเปอร์แอปขึ้นมาได้ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง รวมไปถึงแอปทางรัฐนี้จะเป็นหนึ่งในแอปที่เข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วยนะคะ
ครับ
ในส่วนของรายละเอียดของแอปทางรัฐนี้วันนี้มีการเปิดเผยมาจากคุณประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะที่คุณประเสริฐบอกเลยนะคะว่าแอปทางรัฐนี้ สามารถพัฒนาไปเรื่อยๆจนเป็นซูเปอร์แอปค่ะเราจะมาเป็นช่องทางในการเยียวยาจ่ายเงินช่วยน้ำท่วมให้กับประชาชนได้และท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเองท่านก็มีแนวคิดแบบนี้เหมือนกันว่าแอปทางรัฐณปัจจุบันนี้มีประชาชนลงทะเบียนไว้จำนวนมากศักยภาพในการรองรับการลงทะเบียนของประชาชนเนี่ยมีมากหลายสิบล้านคนเลยค่ะดังนั้นมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายเรื่องเลยอย่างถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการลงทะเบียนในโครงการ Digital Wallet ตอนนี้มีคนลงทะเบียนมากกว่า30ล้านคนแล้วนะคะส่วนเรื่องของการจ่ายเงินและการเยียวยา ในอนาคตทำได้ไหมทำได้แน่นอนค่ะเพราะว่าจะสามารถเชื่อมต่อกับระบบของพร้อมเพย์เข้ามาช่วยได้แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวจะต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกระทรวงการคลังกันอีกครั้งด้วยว่ารายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของ Digital Wallet ทั้งเรื่องของกรณีเยียวยาเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปถ้าพูดถึงแอปทางรัฐแอปนี้ค่ะจะเป็นแอปหนึ่งเลยค่ะที่จะมาพัฒนากระตุ้นเศรษฐกิจได้คุณประเสริฐบอกเลยว่า ในอนาคตนี่คือแอปหลักเลยจะเป็นซูเปอร์แอป และหลังจากที่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเรื่องต่างๆออกมา เราก็จะมีเรื่องของการให้บริการของภาครัฐอื่นๆประกอบไปด้วยทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมมันจะไม่ใช่เกิดขึ้นแบบครั้งคราวใช้ครั้งนี้แล้วก็จบไปเปล่าค่ะมันจะมีการพัฒนาแอปมาอย่างต่อเนื่องดังนั้นตอนนี้จึงได้มีการประสานกันกับทุกหน่วยงานแล้วขณะที่กระทรวงการคลังเองตอนนี้ก็ประสานมายังกระทรวง DE เหมือนกันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาหารือกันไหมว่าเราจะเชื่อมระบบของเงินพร้อมเพย์ลงในแอปนี้กันยังไงทุกอย่างมันจะได้รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการอะไรก็แล้วแต่ในนโยบายอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเงินจะส่งไปถึงมือประชาชนได้อย่างง่ายดายนะคะ
คือจะสามารถเชื่อมพร้อมเพย์เนี่ยเข้าไปอยู่ในทางรัฐด้วยนะ อันนี้กำลังจะมีการประสานแล้วก็พัฒนาไปถึงจุดนั้นอ่ะมีเสียงของคุณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลและเพื่อเศรษฐกิจครับ
ตอนนี้นี่ศักยภาพเนี่ย ได้ลงทะเบียนไปแล้วนี่หลายสิบล้านคนซะด้วยซ้ำถ้าผมจำตัวเลขได้ประมาณร่วม30ล้านคนแล้ว นะครับทีนี้เนี่ย ในการเรื่องการจ่ายเงินเรื่องการเยียวยานี่สามารถเชื่อมโยงระบบได้ก็คืออาจจะใช้เรื่องของพร้อมเพย์เข้ามาช่วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ต้องรอกระทรวงการคลัง ครับเพราะว่าแอปทางรัฐนี่เป็นแอปหลัก เป็นแอปหลักต่อไปผมว่าจะเป็นซูเปอร์แอป ที่จะเป็นแอปหลักและหลังจากนโยบายรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องต่างๆแล้วเนี่ย แอปนี้ก็จะเป็นการบริการภาครัฐในเรื่องอื่นๆไม่ได้ใช้เป็นครั้งคราวจะใช้ต่อเนื่องเลย